ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
ช่วงที่แล้วเราได้รู้จักกับเจมส์หนุ่มรับจ้างเดินท่อระบายน้ำสุดขยันกันไปแล้ว วันนี้เขาจะคว้าทุนได้สำเร็จหรือไม่ มาลุ้นกันครับ
ตอนเด็กๆเจมอยู่กับยายมาโดยตลอดถูกต้องไหม
แม่นครับ
อ๋อฮะแล้วคุณยายจากไปตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นผมอยู่ประมาณป สี่ครับผม
ป สี่ ก็มาสักสิบขวบ
ครับผม
ต้องไปอยู่กับครอบครัวใหม่ของคุณแม่
แม่นครับ
ตอนเข้าไปในวันแรกเรารู้สึกอะไรกับบ้านหลังนี้รู้สึกอะไรกับครอบครัวนี้
ก็ไม่ค่อยคุ้นครับผม
อืมเข้าใจ
เหมือนเราเป็นคนนอก
แม่นครับ
อ่ะมันรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมด้วยความคิดของเด็กน้อย
ครับผม ครับ
เขาเป็นครอบครัวของเขาอยู่แล้วเราเหมือนเป็นใครจากไหนก็ไม่รู้
แม่นครับ ครับผม
ความคิดแบบนี้มันทำให้เราเกเรถูกต้องไหม
แม่นครับผม
เกเรยังไงบ้าง
ดื้อครับไป ออกข้างนอกไปเล่นกับเพื่อนอย่างนี้บ้างไม่ค่อยกลับบ้านบ้าง
อืม
ไปทั่วไปหมดเลยครับผม
มาทั่วทีบทั่วแดนเลยนะ
แมนครับ
<laughs> ก็ก็เรียกว่า อยู่นอกลู่นอกรอยแหละ
แมนครับ
จนกระทั่งพอออกมา มาทำงานเองตอนนี้แหละคิดได้พอเราได้ทำงานเราเลยรู้ว่าชีวิตจริงๆมันเป็นยังไง
ครับ ครับผม
ถูกต้องไหมเราเริ่มเข้าใจทุกอย่างมากขึ้น
ครับ ครับผม
เริ่มสนิทกับคุณพ่อมากขึ้น
ครับ
คุยอะไรกันเรื่องแรกยังพอจำได้ไหม
ผมคุยเรื่องปรึกษาเรื่อง เกี่ยวกับงานบ้างแล้วก็เกี่ยวกับ พวกเรื่องร้องเพลงอย่างนี้ครับ
อืมอืมอืม
ปรึกษาแกครับ
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเฮ้ย เรา สนิทใจที่จะคุยกับผู้ชายคนนี้
ผมอยากลองเปิดใจคุยกับแกดูครับ
ดีจังเลยอ่ะ
ดีนะ
ดีจังเลยดีจังเลยมันต้องอย่างมันต้องเริ่มที่ตัวเราเราจะไปแก้ไขคนอื่นทั้งโลกไม่ได้หรอกเริ่มจากที่ใจเราก่อน
อืม
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ผู้ชายคนนี้มาเป็นหัวหน้าครอบครัว
รู้สึก ดีใจที่สุดครับผม ได้คุยกับแกได้ แบบ ปรึกษาแกอย่างนี้ครับ ผมก็ดีใจครับ
เมื่อกี้เห็นคุณพ่อดูวิดีโอด้วยรอยยิ้ม อันน่าอิจฉายิ้มแบบมีความสุขมากวันนี้คุณพ่อได้ลูกชายคนนี้มา เขาขยันในการทำงานขันแข็งเหลือเกินอยากจะบอกอะไรกับ ลูกชายที่กลับตัวมาเป็นเด็กดีแบบนี้บ้างครับคุณพ่อครับ
ก็อยากให้เขาค้นหาตัวเองให้ให้เจอนะครับก็ ก็มาเห็นเขาคิดได้ ผมก็ ดีใจภูมิใจแทนแม่เขาด้วย ในชีวิตผมได้มีลูกชายผม มาได้ลูกชายตอนที่เขาโตแล้ว ดีใจครับภูมิใจครับ
เออ อยากจะบอกอะไรคุณพ่อบ้าง อดีตไม้เบื่อไม้เมาของเราซึ่งวันนี้รักกันน่าดู
ผมอยากสิบอกพ่อว่าผมฮักพ่อเด้อ
พ่อก็รักลูกเหมือนกัน
เออ ดีเนาะ
ก็อยากจะชื่นชมทั้งทั้งทั้งสองสองท่านเลยครับที่พยายามเปิดใจ ให้กันแล้วทุกวันนี้มันกลายเป็นความรักที่อบอุ่นแล้วทำให้ครอบครัวมันมันยิ่งมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆแล้วผม คิดว่าน้องเจมส์เป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งเลยครับพยายามหาช่องทางหารายได้ ตามความฝันด้วยเพื่อนำเงินมาให้ครอบครัวให้คุณแม่เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่น่าเป็นแบบอย่างวัยรุ่นทุกๆคนมากๆเลยครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเจมส์นะครับ
ครับ
ขอให้น้องเจมส์เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นแรงสำคัญในครอบครัวทำให้ครอบครัวนั้นมีความสุขยิ่งขึ้นไปครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ เอาละถึงเวลาร้องเพลงแล้วพร้อมไหม
พร้อมครับ
หนึ่งบทเพลงครับต่อหน้าคนทั่วประเทศเพลงนั้นคือเพลง
อวยพรทางออนไลน์ครับผม
จากเจมส์ครับ
แต่งศาลา อ้ายบ่มีปัญญาไปขอ หน้าทงน้อยของแม่กับพ่อ เอาไปขายก็บ่พอ ค่าดอง แต่งศาลาแต่งกับเพิ่นผู้มีเงินทองฐานะอ้ายมันพอกองจองคงสิพาน้องไปบ่ฮอดไส หัก เจ้าเหลือเกินแต่ทางเดินเฮาไปนำกันบ่ได้ แม่เจ้าเพิ่นบ่มักอายแม่นฮักกันไปบ่พอสิห่างสิมี ให้กวดนี้ดีกวดใส อวยพรเจ้าเทื่อสุดท้ายผ่านทางออนไลน์ให้เจ้าสุขี นั่งเบิ่งไลฟ์สดทั้งน้ำตาโยนกดเข้าคอมเมนต์แสดงความยินดี ให้เจ้ากับเขาอยู่แดงมีอยู่ดีมีแหงเด้อลา ฮักเจ้าเหลือเกินแต่ทางเดินเฮาไปนำกันบ่ได้ แม่เจ้าเพิ่นบ่มักอายแม่นฮักกันไปบ่พอสิหายสิมี ให้กวดนี้ดีกวดใส อวยพรเจ้าเทื่อสุดท้ายผ่านทางออนไลน์ให้เจ้าสุขี นั่งเบิ่งไลฟ์สดทั้งน้ำตาหยดกดเข้าคอมเมนต์แสดงความยินดี โอ้โหให้เจ้ากับเขาอยู่แดงมีอยู่ดีมีแหงเด้อ ลา ให้กวดนี้ดี กวดใส อวยพรเจ้าเทื่อสุดท้ายผ่านทางออนไลน์ให้เจ้าสุขี นั่งเบิ่งไลฟ์สดทั้งน้ำตาหยดกดเข้าคอมเมนต์แสดงความยินดี ให้เจ้ากับเขาอยู่แดงมีอยู่ดีมีแหงเด้อ ลา ให้เจ้ากับเขาอยู่แดงมี ยินดีนำเด้อ ลา
เจมส์ครับผม มันคือตื่นเต้นแมนบอ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นหลายเลยยืนเหมือนอยู่บนโป๊ะโป๊ะโป๊ะฮะโป๊ะพระนามพยาครับยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วอันนี้ รู้ไหมว่าเมื่อกี้จับอย่างนี้ตลอดเวลา
เขินครับ
เขินอ๋อเขินเขิน เป็นยังไงพี่อิดครับ
ครับก็ เสียงแบบพระเอกมากเลยครับ
อ่า
เนื้อเสียงดีมากแล้วก็นอกจากผมจะเป็นกำลังใจในเส้นทางสายชีวิตแล้วนะครับเส้นทางสายนักร้องเนี่ยผมก็เป็นกำลังใจให้มากๆเลยครับก็อยากให้ทำผลงานออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ได้เห็นผลงานของเราเยอะมากขึ้นเรื่อยๆจะได้เรียกว่าทำให้ความฝันมันประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนผมว่า ไม่ไกลเกิน ความสามารถน้องทำได้แน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เชิญพี่ไทยครับ
พี่เห็นแววเรา เรื่องน้ำเสียง วันนี้ไม่ได้ขาดอะไรเลย ขาดอย่างเดียวคือประสบการณ์เท่านั้น
อืมจริง
ครับ
เชื่อไหมว่าพี่ไม่ได้ ตั้งหวังว่าเจมส์จะเป็นคนร้องเพลงดีหรืออะไร พอขึ้นมาคำแรกพี่เฮ้ย เด็กคนนี้เสียงดีว่ะ เป็นเสียงซึ่ง มันมันเหมือนเป็นเสียงที่เฮ้ย มัน popular มันต้องมันเหมือนเสียงพวกซูเปอร์สตาร์ทั่วไปเลยดีกว่า เพียงแต่ว่าเจมส์ยังขาดความชำนาญ เจมส์ต้องออกไปหามันให้เจอ ออกไปหาเส้นทางของดนตรี ออกไปหา สิ่งที่เราตั้งเป้าหมาย พี่ไทยรอวันนั้นอยู่แล้วกัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่เป๊กกี้ขา
พี่ได้ยินเจมส์ร้องเพลงแล้วแบบหุ้ยตกใจเลยอะเราไม่ได้คาดหวังกับเจมส์ว่าเฮ้ยมันจะออกมาขนาดเนี้ย มันมีเอกลักษณ์และเป็นคนที่น้ำเสียงอะดีมากๆมีแก้วเสียงที่แบบว่าเฮ้ยเป็นตัวตนที่ชัดเจนตอนนี้สิ่งที่เจมส์ขาดคือเขี้ยวเล็บ
อืม
ไปฝึกฝนเขี้ยวเล็บของเราอ่ะเพื่อให้มันคมขึ้นหาประสบการณ์ปักธงไว้ว่าเป้าหมายเราอยากจะประสบความสำเร็จในด้านนี้ถ้าเจมส์รักสายนี้จริงๆแต่ถ้าพี่มองด้วยสายตานะพี่ว่าเจมส์ไปได้ทั้งสายนี้เป็นผู้บ่าวไทยบ้านที่แบบว่าซื่อซื่อแล้วแบบ แล้วก็มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์อ่ะพี่ว่ามันมันเป็นอะไรที่หายากในยุคนี้แล้วเจมส์มีแบบนั้นครับ
ขอบคุณครับเออ
ครับ
เป็นไงครับคุณสลาครับ
การร้องเพลงนี่ดีเลย ตอนนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครูชอบเนื้อเสียงแล้วก็การเล่าอารมณ์ผ่านวิธีการร้องของเจมส์ทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าถ้าจะมีจุดอ่อนก็คือในครึ่งแรกนะลูกมันไม่มั่นใจ พอไม่มั่นใจมันการแตะคำแต่ละคำมันก็หมิ่นๆหน่อย แต่มันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเลย จนกลายเป็นเวอร์ชั่นที่เพราะ เพราะเพราะเพราะว่าร้องจากใจ
อืม
ในแง่การร้อง หรือรวมไปถึงการเล่นดนตรีด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครูว่าเจมส์เป็นนักร้องได้เลยนะ แต่ที่สิ่งที่อยากให้ปรับกลับกลายเป็นเรื่องที่แอบมองเห็น เรื่องความ smart เวลาการพูดการสื่อสารดูมันดูขัดแย้งกับเนื้อเสียงมากเลย
อืมอืม
ก็อยากให้เจมส์ได้ได้ดูตัวเองนะลูกว่าบางทีบางทีเวลาเราจะเป็นอะไรสักอย่างมันไม่ได้เป็นแค่ร้องเพลงเพราะแล้วจบนะมันหมายถึงการพูดต้องยังไงด้วยการวางตัวต้องยังไงด้วย มันต้องมันมีหลายยังไงรอรอในเส้นทางของแต่ละคน อย่างเจมส์น่าจะมาสายร้องเพราะสายซื่อสายเพราะ ซึ่งในแง่ของเสียงเนี่ยน่าพอใจมากสิ่งที่ต้องไปซ่อมแล้วไปสำรวจตัวเองว่าเฮ้ยแล้วการพูดล่ะจะยังไง การสื่อสารด้านอื่นจะยังไงลูกเพราะหนูเป็นนักร้องได้ครับเก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เมื่อต้องเจอกับคู่ท้าสุดหิน แชมป์ แปดสิบห้า สมัยอย่างกีตาร์จะงัดไม้ไหนมาต่อก่อน เพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ให้ได้ เธอจะเข้าไปหมุนวงล้อได้อีกหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ
เออรู้สึกยังไงบ้างครับกับฉายากีตาร์ห้าพันครับผม
ก็นั่นแหละค่ะพี่แฟรงก์ก็ก็คือความจริง <laughs> อ่ะ
เออมันก็เป็นจุดจำดีเนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้หาโอกาสไปต่อ
ค่ะ
ไม่แน่อาจจะได้มากกว่า ห้าพัน เอาล่ะหนึ่งเพลงครับเพื่อไปต่อเพลงนั้นคือเพลง
อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้ค่ะ
เชิญฟังจ้า
แฟนของใครโทรมา ฝากน้ำตา ไว้ที่แก้มของฉัน เขาโทรมาร้องรำพัน บอกว่าคนของฉันนั้นมีเขาเป็นเจ้าของ เป็นแฟนของเธอใช่ ไหม หรือเป็นใครถึงโทรมาเรียกมาร้อง แต่หัวใจมีเจ้าของ บอกตรงๆสักคำได้ไหมไม่ต้องหลอกกัน สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน บอกเขาไว้ทีว่าฉันก็ยังเสียใจ อยากเป็นคนรักไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเอง ที่ไม่รักดี ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มันสิ้นสุดเพียงแค่นี้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้ อยากรักไม่อยากเป็นชู้ สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน บอกเขาอีกทีว่าฉันก็ยังเสียใจ อยากเป็นคนรัก ไม่ได้อยากเป็นชู้ ถ้าฉันรู้ ฉันจะรักเธอไหม ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากใจฉันเอง ที่ไม่รักดี ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มัน สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้ อยากรักไม่อยากเป็นชู้ ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้อยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้
สู้เย็บตาเหมือนกันสู้เย็บตาเหมือนกัน
คะ ตีตา
กีตาร์ครับผม เป็นไงครับพี่ครับ
ครับก็ ยังเพราะเหมือนเดิมครับ จริงๆผมชื่นชอบผลงานน้องเขาอยู่แล้วครับวันนี้ได้มานั่งฟังสดๆก็รู้สึกปลื้มปิ่มเหมือนกันว่าได้มาฟังเสียงน้องสดๆในในในสตูครับก็ไม่รู้ว่าจะบอกน้องอะไรนะครับนอกจาก ถ้าได้เป็นแชมป์ต่อก็ขอให้ได้เยอะกว่า ห้าพัน แล้วกันครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับผม
เป็นคำอวยพรที่อยากได้มากเลยเป็นไง
และแอบเจ็บปวดเบาๆแอบเจ็บปวดเบา
เจ็บปวดเบาๆ พี่ไทยครับเป็นไงครับ
เพลงนี้ กีตาร์ทำได้ดีคือมันเหมือนพอ พอเพลงซึ่งกีตาร์ร้องมาจนฉ่ำเนี่ยมันเอาอยู่ ด้านเทคโนเทคนิคแล้วมันก็ส่ง สื่อสารมาได้เต็มๆ เพราะกีตาร์เข้าใจมันทั้งหมดมันถึงทำออกมาได้ดีคือแทบจะไม่มีอะไรได้ติมีแต่นิดนึงพี่อันนี้คือขอแค่แนะนำนะครับ ไอ้ท่อนที่ร้องความความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจมันจะมีปัญหางี้นะครับ ความผิดของฉันแล้วเราไปหยุดหายใจเราไปขโมยหายใจตรงนี้คำว่าฉันมันเลยสั้นและมันไม่ต่อเนื่อง
อืม
มันต้องต่อมันเป็นคำปิดจริงฉันต้องปิดถูกไหมแต่มันต้องมีเสียงออกมาด้วยฉันคือไม่รู้
อืม
คำมันจะได้ต่อเนื่องกัน
อืม
ทีนี้ความผิดของฉันคือมันจะสะดุดทันที
อืม
มันไม่ละมุนละไมไอ้นี่คือเล็กๆน้อยๆนะครับอย่าไปหยุดหายใจมันขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่เป๊กกี้ขา
ขโมยนิดๆหน่อยๆคุณตำรวจเขาก็จับได้แล้ว <laughs> คุณตำรวจอ่ะ
<laughs>
ไม่ชอบเลยจ่าเฉยอ่ะ <laughs> นะพี่ก็ชอบเพลงนี้ที่กีตาร์ร้องอ่ะเสียงอาจจะแหบนิดนึงไอ้ตรงเนี้ยอยากเป็นคนรักไม่ได้อยากคำว่ารักเนี่ยมันอาจจะแห้งนิดเดียวแต่ไม่ถือหรอกที่เหลือก็คือเนียนหมดนั่นแหละแล้วก็มีอันที่คุณตำรวจเขาจับได้นั่นแหละว่าเราขโมยลมอ่ะแต่ถ้าฟังผ่านๆเลยแบบว่าผ่านๆชิวๆก็คือไฟเขียวผ่านตลอดจ้า
ครับผมขอบคุณครับ เชิญครูสลาครับ
การแข่งขันคู่นี้น่าประทับใจนะครับเพราะว่า น้องเจมส์ก็มาดีเลย น้องเจมส์ร้องเพลงของพี่เจมส์ด้วยนะ
อืม
<laughs> แล้วก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่ที่ทำได้ดี ส่วนกีตาร์ก็มามาได้สุดลูก จุดอ่อนก็นอกจาก ที่ทั้งสองท่านพูดแล้วก็อาจจะมีเรื่องของแรง แรงนี่มันมีผลทำให้เราไม่กล้าที่จะลงรายละเอียดหรือลงแล้วแต่มันไม่สุดด้วยด้วยกำลังมันหมดช่วยโทรบอกเขาให้ที่นี่ให้ขยี้ได้มากกว่านี้ถ้าแรงดีนะ แต่พอไม่ได้มันก็จะไปถากๆหน่อย ก็จะทำให้อรรถรสมันจางลงแต่พอเอามาเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย คนหนึ่งนี่มาสมบูรณ์เลยนะก็คือเจมส์เนื้อเสียงเพราะด้วยอารมณ์ดีด้วย ความถูกต้องสัดส่วนก็ก็เป๊ะเพียงแต่ว่าในตอนเริ่มต้นความตื่นเต้น ก็ทำให้มีอาการหมิ่นๆในบางครั้งบางคำแต่กีตาร์นี่เนียนมาตั้งแต่ต้นสุดมาตั้งแต่ต้น แต่ความสมบูรณ์ของเนื้อเสียงณขณะนี้แรงณขณะนี้ก็มีร่องรอยความไม่สมบูรณ์อยู่ ในความเห็นของครูนี่ถือว่าสูสีเลยนะครับสักครู่ครับ
ขอบคุณครับเซอร์เจมส์ครับ สูสีอย่างนี้ถึงเวลาที่กรรมการต้องตัดสินใจครับ วันนี้แชมป์ของเราฮะแชมป์แปดสิบห้าสมัยฮะ เจองานที่ไม่หมูฮะคือเจมส์จากฉะเชิงเทรา ทำได้ดีเลยทีเดียวฮะสำหรับการแข่งขันในวันนี้ และหนึ่งเดียวเท่านั้นฮะที่จะได้ไปต่อในฐานะแชมป์ครับ สองคะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกขอดูจากพิไทยครับ บรรยากาศตอนนี้เหมือนต้องลุ้นกันหนักหน่อยฮะ และผู้ออกนำไปก่อนนะฮะ พี่ไทยธนาวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่ กีตาร์ครับผม คะแนนต่อไปขอดูจาก ครูสลาครับ ซึ่งเมื่อกี้บอกว่าคู่นี้สูสีกันฮะ แต่ดูซิว่าสำหรับสายตาครูสลาแล้วใครจะเหลื่อมกว่า ถ้าเป็นชื่อของกีตาร์เธอคือแชมป์ แปดสิบหกสมัยทันทีฮะ ถ้าเป็นชื่อของเจมส์เสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง ครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้แก่ เจมส์ครับผม เจมส์ครับผมเอาแล้ว โอ้โห เป็นครั้งแรกในรอบหลายแมตช์ฮะที่สถานการณ์ตอนนี้มาเสมอกันอยู่ที่หนึ่งหนึ่งฮะ กีตาร์ตอนนี้อยู่ที่ปากเหวฮะ มีโอกาสใกล้ชัยชนะและ จบการแข่งขันเท่าเท่ากัน คะแนนตัดสินจาก พี่เป็กกี้ครับ อ้าวเลิกลากเลยครับผมได้เป็นไม้สุดท้ายเลิกลากเลยฮะ วันนี้ฮะโอ้โหคะแนนของพี่เป็กกี้ฮะจะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในวันนี้ ชื่อที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ คือชื่อของแชมป์ดวลเพลงชิงทุนในวันนี้แชมป์แปดสิบห้าสมัยจะได้ไปต่อหรือต้องหยุดเพียงแค่นี้และผู้ชนะในวันนี้ ก็คือ กีตาร์ครับผม แชมป์แปดสิบหกสมัยจ้า โอ้ยเฮ้ยนายนายขโมยคะแนนกีตาร์ไปแล้วคะแนนหนึ่งนะเยี่ยมจริงๆเอาล่ะเป็นไงครับคุณสลาครับ
คือวันนี้สูสีมากนะครับกีตาร์ได้เปรียบ น่าจะเป็นเรื่องชั่วโมงบินนะ
อืม
แต่โดยโดยแรง โดยเนื้อเสียง ถือว่าสูสีกันมาก เจมมาดีมากลูก มาดีมากๆเลยนะเพราะเสียงหนูเป็นเสียงที่สื่อสารในความเห็นของครู
อืม
เสียงแบบเจมเนี่ยคือ คือเป็นนักร้องได้เลย แต่วันนี้อยากบอกเจมว่านอกจากขายเสียงแล้วเขาขายภาพด้วยนะลูก เมื่อเราร้องเพลงเพราะ สมมติว่าเราลง YouTube แล้วมียอดวิวสูงเนี่ย มันยังไม่แปลเป็นเงินที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตเราได้นะแม้จะได้ส่วนแบ่งจาก YouTube บ้างก็ตาม แต่สิ่งที่มันจะแปลเป็นเงินได้คืองานจ้าง
อืม
ครับผม
ซึ่งถ้างานจ้างก็คือเขาอยากอยากดูเราด้วย วันนี้ร้องเพลงไม่ใช่แค่อยากให้ฟังนะ ต้องร้องให้เขาอยากดูเราด้วย มันต้องมีองค์ประกอบอื่นมาเกี่ยวข้องการวางตัว ความเชื่อในการโชว์มันมีได้หลายอย่างมากซึ่งต้นทุนเจมพร้อมจะไปตรงนั้นได้ลูกแต่หนูต้องไปให้ถูกทาง ฝากเป็นการบ้านลูกแต่เอาใจช่วยมากๆครับสู้ให้ชนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ วันนี้ฮะกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีมอบเงินทุนกำลังใจให้ สามพัน บาทครับขอบคุณเจมส์ครับ ขอบคุณทีมงานได้เลยฮะ
วันนี้ผมภูมิใจหลายครับที่ได้มารายการดวลเพลงชิงทุนครับผมได้พบกรรมการทั้งสามท่านดีใจแล้วครับวันนี้ ผมก็ขอขอบคุณกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดีครับที่มอบทุนให้ผมวันนี้ครับ
โอ้ยเกือบไปเหมือนกันเกือบไปเหมือนกันและตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์แปดสิบหกสมัยกับวงล้อเงินทุน
เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ หนึ่งถึงเก้า แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง สิบ สมัย จะมีช่องเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ ยี่สิบ นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณสอง และพิเศษไปกว่านั้น แชมป์ ยี่สิบ สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
โอมสมกโตยสมกโตยเอาละจาก ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทแชมป์แปดสิบหกสมัยไปเท่าไรดี สมกโตยสมกโตย
หนึ่งแสน หนึ่งแสน
เออเอ้ย เป็นคนที่ได้ ลุ้นกับวงล้อบ่อยที่สุดแล้วนะฮะ สำหรับแชมป์ผู้ครองสถิติของเราแปดสิบหกสมัย เอ้ยไม่เอาห้าพันไม่เอาห้าพันหนึ่งแสนมีหนึ่งแสนมียศไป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  โอ้ย โอ้ย
อีกนิดนึงก็ไม่ได้
อ่าสะสมเพิ่มอีกห้าพันบา
โอ้ย
ท เฉียดแล้วมันเฉียดแล้วมันเฉียดแล้วทุนเดิมมีหนึ่งล้านสามแสนห้าพันบาทวันนี้รับทุนใหม่ ห้าพัน บาททำให้ตอนนี้นะฮะมีเงินทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นบาท รับฉายากีตาร์ ห้าพัน ไปอีกหนึ่งวันนะครับผมต่อเนื่องเลยทีเดียวเอาล่ะวันนี้เวลาหมดแล้วติดตามการต่อสู้ของนักสู้ทุกคนรวมทั้งแชมป์บนเวทีนี้ได้นะฮะหกวันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดกระดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.